สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเลยจริงหรือ ท่านผู้ชมครับ ต่อข้อเสนอในระยะเริ่มต้นในการตั้งสภาปฏิรูปการเมือง ตามคำแถลงของนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะให้เป็นสภาที่ปรึกษาผู้อาวุโส อันประกอบด้วยอดีตประมุขของอำนาจ3ฝ่าย ซึ่งได้แก่อดีตนายกรัฐมนตรีอดีตประธานรัฐสภา และอดีตประธานศาลฎีกานั้น ศาสตราจารย์ดร.อุกฤษมงคลนาวิน ซึ่งได้รับการทาบทามเข้าเป็นหนึ่งในสภาที่ปรึกษาดังกล่าวด้วย ได้เสนอว่า อยากให้เชิญประธานองคมนตรีพลเอกเปรมติณสูลานนท์มาเป็นประธานสภาปฏิรูปนี้ พร้อมทั้งให้เชิญอดีตนายกรัฐมนตรี และอดีตประธานรัฐสภา ซึ่งปัจจุบันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองแล้วเข้ามาร่วมด้วย และต่อจากนั้นตัวแทนของนายกรัฐมนตรีคือนายพงเทพเทพกาญจนา และนายวราเทพรัตนากร ก็ได้เดินสายส่งเทียบเชิญบุคคลผู้มีบทบาทสำคัญทางการเมืองในอดีต รวมทั้งผู้นำองค์กรภาคธุรกิจเอกชนเข้ามาร่วม และได้รับการตอบรับด้วยดีพอสมควร หลายคนปฏิเสธ ที่ตอบรับด้วยความยินดีและเต็มใจก็มีจำนวนมาก แต่ที่ตอบปฏิเสธทันที ทั้งที่ด้วยอาการแข็งกร้าว หรือนุ่มนวล ก็มีอยู่หลายคน เช่นนายอานันท์ปันยารชุน นายชวนหลีกภัยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะพลเอกสุจินดาคราประยูร นายชัยชิดชอบและนายแพทย์ประเวศวสี สองคนสุดท้ายอ้างว่าแก่แล้วสุขภาพไม่อำนวย นายอานันท์ปันยารชุนอ้างว่าตนไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง ส่วนนายชวนหลีกภัยและนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นเกมการเมืองเพื่อซื้อเวลาของนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร เพราะฉะนั้นจึงไม่อยากสร้างความชอบธรรมให้กับแผนการช่วยเหลือพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ส่วนนายแพทย์ประเวศวสีนั้นถึงแม้จะปฏิเสธอย่างนุ่มนวล แต่ก็แนะว่าควรทำเรื่องนี้ให้เป็นวาระแห่งชาติ ท่านผู้ชมครับในส่วนของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ที่ดร.อุกฤษมงคลนาวินเสนอให้มานั่งเป็นประธานนั้น ไม่ปรากฏว่ามีข่าวว่าตอบรับหรือตอบปฏิเสธใดๆ มีแต่เพียงแหล่งข่าวอ้างคนสนิทแสดงความเห็นว่าท่านคงไม่รับ เพราะจะขัดต่อรัฐธรรมนูญในข้อที่ว่า องคมนตรีต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง ซึ่งความจริงข้อนี้ฟังดูเหมือนจะเคร่งครัดในบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ แต่ก็ต้องดูว่าข้อเสนอในการตั้งสภาปฏิรูปการเมือง ตามคำแถลงของนายกรัฐมนตรีเป็นการเมือง หรือไม่เป็นการเมือง ซึ่งก็มองได้ทั้งนั้นแหละว่าเป็นการเมืองหรือไม่เป็นการเมือง ที่ว่าเป็นการเมือง ก็เพราะอาจเห็นว่านายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร เป็นคู่ขัดแย้งทางการเมืองคนหนึ่ง และถูกตั้งข้อระแวงสงสัยว่ามีวาระซ่อนเร้นที่จะช่วยพันตำรวจโททักษิณชินวัตร แต่ถ้าจะมองว่าไม่เป็นการเมือง ก็มองได้เหมือนกัน ตรงที่ว่าการเอาผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองในอดีตซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองและไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งกับใครในปัจจุบัน มานั่งพูดคุยปรึกษาหารือกันอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเพื่อหาทางออกให้กับประเทศแล้ว ก็อาจพูดได้ว่าไม่ใช่การเมือง หรือถ้าเป็นการเมืองก็เป็นการเมืองสร้างสรรค์ ซึ่งจะอยู่เหนือความขัดแย้งการแย่งชิงอำนาจหรือผลประโยชน์ใดๆในทางการเมือง ถ้ามองในประการหลัง การที่บุคคลระดับพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรี ซึ่งเคยเป็นนายกรัฐมนตรีถึง3สมัยเป็นเวลา8ปี เป็นผู้บัญชาการฐานบก เป็นผู้ออกคำสั่ง 66/23 เพื่อดึงเอาคนที่เข้าป่าจับอาวุธสู้รบกับรัฐไทย กลับมาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย จะมานั่งเป็นประธานสภาปฏิรูปการเมือง ก็น่าจะเป็นการเหมาะสมด้วยประการทั้งปวง เพราะเมื่อกวาดสายตามองไปทั่วทั้งแผ่นดินแล้ว ก็ไม่เห็นจะมีใครที่เหมาะสมเท่าในสถานการณ์ของบ้านเมืองในขณะนี้ ผมจึงเห็นด้วยกับดร.อุกฤษมงคลนาวินเป็นอย่างยิ่งว่า คณะทำงานน่าจะไปกราบเรียนเชิญท่านมาเป็นประธานสภาปฏิรูปการเมือง และถ้าจะให้ดีก็เชิญพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ นายชาญชัยลิขิตเจตถะ และพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุขมาร่วมเป็นกรรมการด้วยก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่ เพราะทั้งสามท่านที่เอ่ยนามมานี้ล้วนแล้วแต่เคยเกี่ยวข้องกับความขัดแย้ง และมีตำแหน่งทางการเมืองหลังการรัฐประหารเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 มาแล้วทั้งสิ้น ท่านผู้ชมครับ การอ้างบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญที่ว่าห้ามมิให้องคมนตรียุ่งเกี่ยวกับการเมือง เพื่อปฏิเสธไม่เข้าร่วมสภาปฏิรูปการเมืองในครั้งนี้น่าจะไม่มีน้ำหนักเพียงพอ เพราะถ้าดูตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา 14 แล้ว รัฐธรรมนูญห้ามแต่เพียงว่า องคมนตรีต้องไม่เป็นสมาชิกพรรคการเมือง หรือแสดงการฝักใฝ่ในพรรคการเมืองใดๆไม่ได้ไปไกลถึงขนาดห้ามมิให้องคมนตรียุ่งเกี่ยวกับการเมืองโดยสิ้นเชิงเสียเมื่อไหร่ ท่านผู้ชมครับ ภาษิตโบราณที่ว่าใครเรียนผูกคนนั้นก็ต้องเรียนแก้นั้น น่าจะนำมาประยุกต์ใช้ในกรณีนี้ได้ หมายความว่าใครเป็นคนนำเอาการเมืองเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับองคมนตรี คนนั้นก็มีหน้าที่ที่จะนำเอาการเมืองออกจากองคมนตรี และนั่นจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดของประเทศ ท่านผู้ชมครับ ผมเห็นด้วยกับดร.กฤษมงคลนาวินครับว่า สภาปฏิรูปการเมืองนี้ควรต้องมีพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นประธานเท่านั้น จึงจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ถ้าไม่มีพลเอกเปรมติณสูลานนท์เข้าร่วมและเป็นประธาน งานนี้สำเร็จได้ยาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปรองดองเรื่องการหาทางออกให้ประเทศเรื่องการปฏิรูปการเมือง หรือแม้แต่เรื่องเสถียรภาพความมั่นคงของประเทศ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเลยจริงหรือ ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ